ยี่สิบสี่อ่ะอ่านให้เหมือนเดิมให้ x และ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มคี่ฮะโอ้โหพี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่เลยว่าคู่เป็นอย่างนี้คี่เป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องทำนะพี่เขียนให้ส่วน z เนี่ยเป็นจำนวนเต็มคู่ครับที่เรียงต่อจาก y อะไรของมันเหรอ <laughs> มี x มี y มี z อ่ะโอเคถ้าผลบวกของ x y z มีค่าเท่ากับยี่สิบหกนะฮะค่าของ x ที่ทำให้ผลบวกมีค่าน้อยที่สุดเท่ากับเท่าใดมีค่ามากกว่ายี่สิบหกค่าของ x ที่ทำให้ผลบวกมีค่าน้อยสุดเท่ากับเท่าใดงั้นให้ x เป็น x แล้วตัวอื่นให้แทนในรูป x โอเคป่ะ
โอเค
อืมคือสภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ x แล้วก็ y แล้วก็ z เรียงกันอย่างนี้นะฮะอ่ะพูดมาเลยทำยังไงเดี๋ยวเขียนให้
ก็มันก็จะเป็น x x บวกสอง x บวกสาม
โอเคไหมอืม x และ y เป็นจำนวนคี่เพราะนั้นมันต้องต่างกันอยู่สองเรียงติดกันส่วนค่า z เป็นจำนวนคู่จำนวนคู่ก็คือถัดไปเลยใช่ป่ะบวกสามนะฮะที่เรียงต่อจาก y โอเคถ้าผลบวกของสามจำนวนนี้มีค่าเท่ากับเอ่อมีค่ามากกว่ายี่สิบหกอ่ะโอเคงั้นพี่จัดไป x บวกด้วย x บวกสองบวกด้วย x บวกสามมีค่ามากกว่ายี่สิบหกอันนี้คืออ่านแล้วก็เขียนเฉยๆนะฮะมีค่ามากกว่ายี่สิบหกค่าของ x อืมโอเคอ่ะมาฮะคิดเลขนี้ก่อนนะอืมคือ สาม เอ็กซ์ บวกห้านะครับมากกว่ายี่สิบหกเพราะนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ดส่วนสามใช่ป่ะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เท่ากับนะ x ต้องมากกว่าเจ็ดโอเคไหมอืมทีนี้โจทย์ถามค่าของ x ที่ทำให้ผลบวกมีค่าน้อยที่สุดเท่ากับเท่าใดครับค่าน้อยสุดคืออะไรวะ <laughs> อ่ะตอบพี่เลยเท่ากับเท่าใดครับ
เจ็ด
เจ็ดเอาไหมมีเครื่องหมายเท่ากับไหม
หรือต้อง ต้องแปด
ถูกต้องครับ โอเคไหม อ่ะพี่อธิบายเพิ่มตรงนี้ให้นะอืมความหมายของตรงนี้คือ x มีค่าเท่ากับ แปด คือเพราะว่ามันเป็นจำนวนเต็มนะ แล้วก็เก้า แล้วก็สิบแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆถูกป่ะคือมากกว่าเจ็ดทันไม่ทัน ทันนะอ่า ทีนี้ น้องบอกว่าค่าน้อยสุดใช่ไหมค่าน้อยสุดพี่ต้องมองฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
สาม
ซ้ายนะซ้ายเพราะนั้นเมื่อกี้เราจะตอบแปดใช่ป่ะ แต่ว่าแปดเป็นคำตอบที่ถูกไหมฮะ อ่านให้ดีนี่อ่านกลับไปอ่านโจทย์ใหม่ x กับ y เป็นอะไร กลับกลับไปอ่านโจทย์ใหม่ คี่ติดกันเพราะนั้นแปดถูกไม่ถูก
ไม่ ต้อง
เก่งมากครับ ต้องเป็นเก้าครับจึงจะเป็นคำตอบ ทันไหม ไม่ยากนะ แต่ซับซ้อนพอสมควร โอเคไหม